หลวงเจ้ครับ ขอถวายน้ำปานะครับ
เดี๋ยวอันนี้เตรียมพร้อมจะใส่วิกเดี๋ยวจะไปเที่ยวห้างจะแต่งหน้า
เอา คิ้วก็ไม่มี ผมก็ไม่มี ก็นึกว่าอยู่กับสพ
พศ
พส
เฮ้ยพศย่อมาจากอะไร
พระ เอ้ย ไม่ใช่
พระสงฆ์พี่สาว เอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยพศมาแรงมากมีแต่คนทัก MadamPam หน้าคล้ายพศพระมหาไพวัลย์
ไอคนทักนี่เอาอะไรทักเนี่ย
เอาอะไรมาทักใส่เสื้อสีส้มคุมโทนขนาดนี้เรามาแต่งหน้าโทนส้มพศกันดีกว่าค่ะพี่สาวนะน้องนะ
และมีข่าวดีด้วยนะครับ
ว่า
หลังจากจบคลิปนี้เราจะมีงาน meeting ครับ meeting เจอ MadamPam ในนรก
<laughs> ไม่ได้ขุดน้ำบาดาลที่ถึงนรก การใส่เสื้อสีนี้เนี่ยมันเหมือนพระไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะคะซีรั่มค่ะครีมโรรี่นะคะซึ่งขจัดฝ้าทำให้หน้าผิวเนี่ยสวยๆนะน้องนะพระมหาเทวีเจ้าเนี่ยไปเฝ้าแล้วนะคะไปถวายภัตตาหารเพลอีทิพไปด้วย MadamPam คะทำไมไม่ไปบ้างจริงๆแล้วเนี่ยหลายกลัวนะคะเข้าบริเวณอาณาเขตพระไม่ได้เข้าวัดไม่ได้หนังจะพองค่ะปวดแสบปวดร้อนนะคะ <laughs> เป็นผีหรือเป็นคนบาปคะคิดเอาเอง <laughs> เดี๋ยวจะลามไปมากกว่านี้เอาผ้าออกก่อน <laughs> ซื้อมาตีมส้มทองตั้งใจจะเอามาทำเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะช่วงนี้เนี่ยงานเพื่อนเจ้าสาวไม่ค่อยมีเลยเพราะอะไรคะคนหาผัวไม่ได้นะคะจุฬาเฮิร์บนะคะดีดีครีมทาไปนะคะให้ทั่วใบหน้าค่ะตอนนี้เนี่ยแมวเนี่ยป่วนมากโอ้ยถั่วเหลืองนะคะอยากออกทีวีนะคะพอดีว่าไปงานแต่งเพื่อนเจ้าสาวใส่เสื้อสีนี้ก็หมดเลยค่ะคุณนึกในใจคิดว่าโอ้โหงานเช้าหรือเชิญมาฉันเพลพระอยู่บนเวที <laughs> เพื่อนเจ้าสาวอยู่ข้างเวทีโอ้โหสีเดียวกันหมดเลยนะคะจะต้องป้องกันการเข้าใจผิดธีมสีทองต้องทองกว่านี้นะน้องนะเรามาใช้รองพื้นจีโน่แมคเครนะคะเราไม่ได้โฆษณาให้เขาเขาไม่ได้จ้างนะคะพอเวลาไปซื้อเนี่ยเบอร์2ก็จะไม่มีเบอร์นั้นก็จะไม่มีเบอร์นี้ก็จะไม่มีเดี๋ยวกลัวเบอร์44ให้เลย <laughs> ตีนผัว <laughs> สำหรับใครที่รูขุมขนกว้างนะคะก็ต้องหยอดยาแนวก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องเอาปูนขาวหยอดถ้าเอาปูนขาวหยอดเนี่ยเดี๋ยวหอยหลอดมันจะขึ้นมานะคะพักก่อนใช้ผ้าพจันฟุ้งนะคะกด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 ไปค่ะสำหรับใครบอกว่ามีปัญหาเรื่องหน้ามันนะคะให้ใช้รองพื้นเนื้อ matte เท่านั้นแป้งอีเวอรี่ของคิวเพรสตลับเหลืองเนี่ยชอบใช้ถมหน้าได้เนียนกริบเลยเพราะหลายคนก็บอกว่าหน้าสด MadamPam สวยกว่าหน้าจริงอีกค่ะ นี่ชมหรือด่าคะ <laughs> พับอาจารย์ฟูกเนี่ย150 บาท ถ้าใครจะซื้อเนี่ยทักมาใน inbox ได้เลยนะคะตอนสมัยก่อนเนี่ยไปแต่งหน้าเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยตอนนี้เนี่ยหิวกระหายการแต่งหน้าเจ้าสาวมากโควิดงดจัดงานหมดเลยทำไมถึงจัดไม่ได้ล่ะคะล่าสุดกฎใหม่ค่ะก่อนเข้าเดือนกันยาเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะในงานห้ามเกิน5คน <laughs> แค่เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็2คนเพื่อนสาวเนี่ยเพิ่งจดทะเบียนไปวันที่3ได้ซองไหม ก็เลยงดจัดงานไปก่อนรอให้คลอดลูกก่อนนะคะแล้วค่อยมาจัดงานอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ซองนะคะ ใช้แป้งฝุ่นเนี่ยตบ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 พับไปเราก็อยู่กับน้องเหนียวเหลืองเหนียวเหลืองโชว์หน้าหน่อยสิคะคนสวยอายุเพิ่ง5 เดือนแต่ตอนนี้เนี่ยใหญ่กว่าน้อง8 ขวบแล้วนะคะหลายคนบอกชอบแมว MadamPam แต่บางคนก็บอกว่าดู MadamPam อ่ะไม่ได้ดู MadamPam หรอกดูแมวแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ได้ดู MadamPam เหมือนกันค่ะดูผัว MadamPam สรุปนี่คลิปไหนเนี่ยไม่มีผัวกูเนี่ยไม่ดูกันเลยใช่ไหมคะ <laughs> ปัด shading ค่ะได้แปรง6 ชิ้น900 บาทเฉดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองหลังจากที่ฟังพระมหาไพรวันกับพระมหาสมปองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยชอบฟังพระมหาสมปองอยู่แล้วนะคะสนุกเพราะคอมเมนต์นะคะขยันแกงพระกันเหลือเกินนะคะกระเทยเอยชนี <laughs> เราก็จะใช้แป้งแข็งที่สีสว่างเบอร์1เนี่ยแตะไปที่ใต้ดวงตาเดี๋ยวเขาจะคิดว่าน้องคะรีบตื่นมาตักบาตรเหรอคะมึงเนี่ยถามว่ารีบแต่งหน้าไปไหนคะอ๋อไปตักบาตรเหรอคะอ๋อเปล่าค่ะฉันเพล <laughs> ไปถวายภัตตาหารเพลเราใช้พู่กันที่อยู่ในเซ็ต6 ชิ้น900 บาทของเราเนี่ยแหละแต้มเป็นไฮไลท์หน้าเราจะได้พุ่งๆสะดุ้งได้อีกนะคะ MadamPam คะเนี่ยหนูว่าใส่แมสไม่เห็นอยากจะแต่งหน้าเลยค่ะก็เรื่องของมึงนะคะของของมึงหน้าของมึงนะคะแล้วแต่เลยนะคะแต่หลายคนเนี่ยบอกว่า MadamPam คะดูอยากมีผัวมากเลยค่ะขอผัวที่ไหนดีคะขอพระตรีมูรติเนี่ยพระตรีมูรติไม่ให้ถามว่าจะไปขอที่ไหนวัดไหนปังมากคะน้องคะน้องจะไปขอผัวเนี่ยน้องไปที่อื่นๆเถิดน้องอย่าไปขอในวัดเลยค่ะไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> นี่ถ้าทุกวันนี้เนี่ยไม่มีผมเนี่ยคิ้วกูก็ไม่มีค่ะไม่เรียกว่ากูว่าแม่ชีก็เรียกกูว่าพระได้แล้วไม่คิดจะบวชให้พ่อให้แม่บ้างเหรอพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองตอนนี้พ่อตายไปแล้วไม่รู้จะเกาะอะไรยังไงนะคะเราทำความดีอย่างอื่นได้การเป็นลูกที่เป็นผู้ชายและเป็นความหวังและที่จะต้องบวชให้แม่เนี่ยแม่โอเคแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่งเงินให้แม่เนี่ยเดือนละหมื่นเดือนละ20,000 30,000อย่างเงี้ยแม่โอเคแล้วแม่เนี่ยไม่ต้องการเกาะชายผ้าเหลืองนะคะแม่ต้องการขับรถขึ้นไปบนสวรรค์นะคะเราได้บุญยิ่งกว่าบวชอีกก็เนี่ยโดนด่าว่าเสียชาติเกิดมาเยอะแล้วพอดีไปเจอตัวนี้มาสีสวยดีแปลกดีนะคะเป็นสีเหลืองๆมันเป็นลิปสติกไม่ใช่เหรอคะ MadamPam อันนี้เนี่ยเป็นของแบรนด์ Baby Bright นะคะซึ่งเป็นลิปสติกสีเหลืองซึ่งเราสามารถเอาไปผสมกับสีชมพูก็จะได้สีชมพูโอโรสไปผสมกับสีส้มมันก็จะได้สีส้มเหลืองๆทองๆเหลืองพอไหมคะมาดามทำไมไม่เขียนคิ้วก่อนคะเอาตาให้เสร็จก่อนนะคะแต่มันเหมือนแม่ชีมากเลยนะคะไม่มีคิ้วเนี่ยอ่ะ <laughs> ลากกูลงนรกอีกแล้ว Baby Bright เนี่ยก็ไปตามหากันได้นะคะลิปสติกสีเหลืองซึ่งชอบติดต่อมาแล้วก็ชอบเทกูบ่อยมากถ้าไม่จ้างก็อย่าติดต่อมาเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะคุณน้องซ่อมอิฐเป็นยังไงคะมึงไปทุบฝาบ้านเลยค่ะแล้วให้บ้านแตกแล้วก็จะเห็นอิฐมอนอยู่ข้างในนะคะก็คืออิฐหรือถ้าไม่รู้จริงๆเนี่ยก็ไปซื้ออิฐมาก้อนหนึ่งถือเข้าไปในห้างแล้วก็ให้พนักงานดูบอกว่าเอาเนี่ยค่ะสีส้มอันนี้นะคะส้มอิฐเอาวันนี้เราใช้ E2D ตอนแรกเนี่ยเราใช้สีนี้ก่อน วันนี้เราจะทาตาแบบแปลกนิดหนึ่งใช้สีเข้มทาที่หัวตาและหางตานี่ได้แปรงขนน้ำไว้ช่างแม่มด6ชิ้น900 บาทนะคะมี6ชิ้นเนี่ยใช้ให้สวยเถอะมึงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วอย่าเยอะมากเราฟังข่าวเนี่ยวัดเนี่ยก็จะโดนโจรเนี่ยขโมยตู้รับบริจาคอันนี้เนี่ยเรื่องปกติชินเริ่มชินแล้วเพราะล่าสุดค่ะพนักงาน Auntie Anne's ค่ะเราก็จะชอบแบบว่าให้ทิปน้องๆเขาใช่ปะ50 100 20อ่ะขั้นต่ำกูให้ละมีอยู่วันหนึ่งพอเราไปซื้อเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะตู้ tip box หายค่ะ MadamPam ครับมันไม่รู้ใครขโมยไปค่ะเอาอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอลูก ร้ายกาจขโมยยันตู้ tip box โอ้ใจร้ายนะคนเราใช้สีส้มค่ะส้มอิฐที่เป็นเนื้อเงาเงาค่ะทาตรงกลาง เขาวัดได้ยัง <laughs> อยากเข้าเลยปวดแสบปวดร้อนไม่อยากจะเข้าอายแชโดว์สีเหลืองทาทับไปตรงกลางด้วยดีกว่าจะได้เด่นๆสวยขึ้นสวยขึ้นโทนส้มพอสอก็ต้องมาพระสงฆ์หรือพี่สาวจ๊ะพี่สาวสิจ๊ะพระสงฆ์อะไรจะมาแต่งหน้าใช้สีน้ำตาลเข้มค่ะงัดไปบริเวณหางตาพระกับเจ้าสาวเนี่ยไม่ค่อยถูกกันวันนั้นเนี่ยเจ้าสาวหัวล้านผมบางพระก็แบบว่าให้พรแบบเต็มที่มากเลยค่ะกลัวค่ะกลัวเจ้าสาวแต่งงานแล้วไม่ได้บุญค่ะนี่เลยค่ะเอาก้านมะยมค่ะชุบน้ำค่ะสาด น้ำไหลออกมาจากหน้าผากแฮชาโดที่กูทาไว้ไหลดำ <laughs> ประกาศแล้วปากเจ้าสาว สรุปไล่ผีเหรอคะ <laughs> สรุปไม่รู้ได้ผัวหรือไล่ผีนะคะอ่ะอันเล็กนะคะแต้มไปที่ใต้ดวงตาใช้สีน้ำตาลเข้มแตะไปที่หางตานี่เซตนี้ค่ะเซตเมเปิลของ E2D นะคะ และการทาตานะคะเราก็จะเขียนดินสอสีดำนะคะที่หางตาเราเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วสวยนะคะเพราะว่าไม่แต่งหน้าเนี่ยดูไม่ได้เลยล่าสุดเนี่ยในไลฟ์สดที่เราไลฟ์สดรีวิวอาหารกันมี inbox มาบอกว่า MadamPam คะได้โปรดเถอะค่ะแต่งหน้ารีวิวเถอะค่ะเสียเวลาอีกเล็กน้อยแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยผัวกูเนี่ยขยันแกงมากเลยคุณวิทย์คะ
ครับ
ทำไมคุณถึงถ่ายฉันตอนไม่แต่งหน้าบ่อยจังเลยคนดูถามมา
คนเราถ้ามันงามไม่มีเครื่องสำอางก็งามอยู่วันยังค่ำ
ตอนมีอะไรกันเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยถามเคล็ดลับเหรอคะที่อยู่กันมาได้17ปีพอมีอะไรเนี่ยคุณวิทย์ก็ปี๊บคุมหัวกูตลอดนะคะแต่จินตนาการเอาใครเนี่ยมาแปะอยู่ที่หน้าปี๊บก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวมีเรื่องเล่าอันหนึ่งแต่อันนี้ไม่ค่อยขำนะตอนนั้นเนี่ยเราก็อยู่กันที่วัดสวนโมกขพลารามที่สุราษฎร์ธานีแพมเองเนี่ยก็ไปเข้าค่ายเราก็เจอหลวงพี่องค์หนึ่งซึ่งค่อนข้างหล่อมาจากกรุงเทพซึ่งรูปงามเลยแหละเราก็เลยรู้สึกว่าพระอย่ายุ่ง <laughs> พระอย่ายุ่งพอรู้อีกทีหนึ่งเพื่อนสาวค่ะแซบลืมค่ะชวนพระสึกไปเลยค่ะหนีไปอยู่กรุงเทพด้วยกันเลยค่ะแซบกว่า MadamPam ก็เพื่อนสาว MadamPam นะคะอันนี้ไม่รู้บาปหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดว่าพระเนี่ยสึกมาก่อนแล้วก็ค่อยสานสัมพันธ์กันน่ะไม่เป็นไรแต่เพื่อนสาวเราเนี่ยตักบาตรเช้าถวายฉันเพล <laughs> และสรุปพศก็เสร็จเพื่อนสาวนะคะพศเท่ากับพศเสร็จ <laughs> งงไปอีกเรามาใช้กากเพชรสีส้มๆทาไปที่เปลือกตาตรงกลางตาจะได้อิ่มบุญแล้วก็ฉ่ำบุญมากนะคะเหมือนทำบุญมา9 วัด <laughs> MadamPam เนี่ยทำไมถึงชอบฟังพระมหาสมปองกับท่านพระมหาไพวัลย์วันนั้นอีมาดามฟินนี่ผู้เชี่ยวชาญทางการเงินนางบอกว่าเธอลองฟังพระท่านสวดท่านเทศสิจะได้รู้สึกว่าจิตใจโล่งโปร่งใสพอกูฟังเสร็จปุ๊บโอ้ โห ท่านเนี่ยรู้ศัพท์หมดเลยนะคะกระเทยมีศัพท์อะไรมั่งเนี่ยพจนานุกรมสารานุกรมกระเทยทั้งหลายเนี่ยที่แบบว่าแกงกันอยู่ภาษาวัยรุ่นเยาวรุ่นเมืองทิพย์ทั้งหลายรู้หมดค่ะฟังแล้วมันจะลงใจนะเข้าถึงคนทั่วไปเด็กๆทั้งหลายที่แบบว่าลืมไปแล้วอ่ะลืมเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยการสั่งสอนคนให้เป็นคนดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ว่าภาษาที่จะใช้อย่างเดียวนะคะมันก็ต้องอยู่ที่เจตนาด้วยพระท่านก็แบบว่าทำให้แบบว่าเราขำไงเราก็รู้สึกสนุกคุณก็เหมือนกับว่ามาดู MadamPam แล้ว MadamPam ก็มาขำๆให้คนดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยจะรู้สึกว่า happy นะฉันมีความสุขกับการได้ดูอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สดเนี่ยมีคนดู 400,000 500,000 คนเนี่ยคือเยอะมากเราไม่เคยเห็นปรากฏการณ์อะไรขนาดนี้เต็มไปหมดมันเป็นมิติใหม่นะคะของทางสงฆ์ซึ่งปรับยุคให้เข้ากับปัจจุบันสนุกสนานกันได้พระท่านเองเนี่ยอยู่ในเพศสภาพที่สำรวมแล้วแต่ว่าก็ยังสามารถสนุกได้นะคะสนุกได้ขำได้เยาวชนเยาวรุ่นทั้งหลายเนี่ยจะได้หันมาสนใจพระพุทธพระธรรมบ้างปฏิบัติตนเป็นคนดีผิดกฎไหมอะไรอย่างนี้เนี่ยปรับให้ทันยุคทันสมัยเข้าสมัยเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยยังเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะหาผัวออนไลน์ก็ยังหาได้พระสงฆ์ออนไลน์ก็มีได้เช่นเดียวกันนะคะใช้แหนบนะคะคีบขนตาชิชิฮิฮิปิปิซึ่งเป็นขนหมอยลูกมิ้งธรรมชาติซึ่งร่วงโดยธรรมชาตินะคะเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วก็ไปดึงขนหมอยมาแล้วเราก็จะเอามาประกอบมาเป็นขนตานะคะเลี้ยงที่ดาวอังคารส่งกลับมาเมืองจีนประกอบไปแล้วก็ส่งที่เมืองไทยแล้วก็ส่งไป QC ที่ญี่ปุ่นแล้วค่อยกลับมาไทยอีกรอบหนึ่งผ่านพาสเจอร์ไลท์ทางเรือที่ด่าน <laughs> และเราก็รู้จักบางคนเนี่ยไปบวชบางคนเนี่ยบวชเพื่อศึกษาพระธรรมบางคนก็บวชเพื่อที่จะหาเงินหาทองและพ่อแม่บังคับให้ลูกบวชเพื่อให้ลูกเลิกเป็นกระเทยบวชทุกปิดเทอมปิดเทอมปุ๊บบวชปั๊บปิดเทอมปุ๊บบวชปั๊บคนที่เป็นกระเทยเนี่ยใครจะเลิกก็เลิกใครจะไม่เลิกก็ไม่เลิกมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลศาสนาเนี่ยช่วยกล่อมเกลาคนให้เป็นคนดีนะคะแต่บางทีเนี่ยการกล่อมเกลาให้เลิกเป็นกระเทยเนี่ยมันยากนะมันอยู่ในสายเลือดนะเพราะว่าในใจแพมเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงให้ได้ตั้งมั่นตั้งปณิธานว่ากูจะเป็นผู้หญิงให้ได้ส่งลูกไปเนี่ยเพื่อจัดระเบียบวินัยอาจตื่นแต่เช้านะ รู้จักรับผิดชอบนะถ้าตั้งเป้าไว้อย่างเงี้ยแพมแนะนำว่าให้ไปบวชนะการที่บังคับให้ลูกไปบวชเพื่อให้ลูกเลิกเป็นกระเทยเนี่ยทำให้ศาสนามันเสื่อมแทนนะคะท่านผู้ชมขาเราปรับทัศนคติกันตรงนี้ดีกว่าต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเพื่อนสาวนี่บวชค่ะบวชตลอดบวชทุกปิดเทอมเลยปิดเทอม2 ครั้งนะคะก็ไปบวชตลอดนะคะถามว่าได้อะไรกลับมาคะโอ้ยสบงจีวรแบบว่าจีบกันแน่นใช่แล้วหลายคนที่ถามว่า MadamPam คะไม่บวชให้พ่อให้แม่เนี่ยบาปนะคะน้องคะมีนมผมยาวขนาดนี้แล้วให้บวชชีก็บวชไม่ได้ใส่จีวรก็ไม่ดีวิธีทดแทนบุญคุณพ่อแม่เนี่ยมีอีกเยอะค่ะตังให้แน่นไว้ก่อนแม่บอกโอเคค่ะ <laughs> เรามาใช้สีเหลืองเนี่ยปัดแก้มกันนิดนึงอันนี้เนี่ยไม่ใช่โทนพอสอแล้วนะคะจะเป็นโทนเหลืองดีซ่านแล้วค่ะ <laughs> ทำไมไม่ใช้พับเกียร์ล่ะคะจริงๆเนี่ยใช้พับเกียร์ก็ได้นะคะเรื่องของมึงค่ะแต่ว่าใช้มือเนี่ยสะดวกกว่านะคะใช้ตีนไม่ค่อยถนัด <laughs> ใช้สีส้มเนี่ยปัดไปค่ะเราก็จะได้สีส้มอมเหลืองนะคะและหลังจากนั้นก็หาลิปสติกสีส้มนะน้องนะทาปาก และสำหรับหลายคนนะคะก็อาจจะมาบอกว่าวงการพระสงฆ์ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเสื่อมขึ้นทุกวันนะคะมีการฟ้องร้องพระมหาไพวัลย์พระมหาสมปองท่านมาเทศอย่างเงี้ยแพมก็คิดว่ามันสร้างสรรค์นะคนเนี่ยห่างเหินกันมากแล้วนะคะแล้วก็ท่านท่านทั้งหลายเนี่ยเอาเวลาเนี่ยไปจับหมูกระทะดีกว่าพระฉันหมูกระทะพระไม่ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบพระที่แอบมีสีกาเสพกามีอบายมุขอะไรทั้งหลายเนี่ยเล่นพงเล่นไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเวลาไปจับพระแบบนั้นดีกว่านะคะอย่ามาสนใจอะไรกันอย่างนี้เลยนะคะ ไปแจ้งความว่าหิวแสงหรือเปล่าอันนี้เราไม่ว่านะคะความคิดเห็นส่วนตัวปล่อยเข้าไปนะคะหิวแสงแสงถึงไม่ถึงก็ไม่รู้นะคะแต่ที่รู้ๆเนี่ยกูมีไฟฉายติดตัวตลอดค่ะแสงจะเข้ามาหากูตลอดนะคะอลิปสติกสีเหลืองทาไอเราก็จะได้สีส้มๆเหลืองๆเหลืองเท่ากับฟันเลย <laughs> ตอนนี้ MadamPam ไม่ใช่หลวงเจแต่แต่งหน้าแล้วเป็นพี่อุ๊บวิริยะ <laughs> หรือคุณแม่ชาหน้าล้านนานะคะถ้า MadamPam ไม่มีผมเนี่ยจะสวยไหมเนี่ยเอาออก <laughs> เรามาใช้แฮร์ชโดว์1ชิ้น300 บาทนะคะที่ MadamPam ขายเนี่ยแหละค่ะจิ้มจุ่มทาปุ๊บนะคะเราก็จะมีผมสวยเป๊ะเวอร์นะคะและถ้าหลวงเจ๊ท่านใดเนี่ยมาติดต่อเนี่ยขออนุญาตไม่ขายนะคะสึกมาก่อนแล้วค่อยว่ากันนะคะเส้นผมเนี่ยก็ต้องมีก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเติมเต็มเอานะคะสำหรับคนที่ไม่มีผมน้อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าโกนหัวเลยเนี่ยไม่แนะนำนะคะท่านผู้ชมขา1ชิ้น300 บาทเท่านั้นอะแต้มไปค่ะล่าสุดค่ะมีหลวงเจค่ะท่านหนึ่งค่ะติดต่อมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องทำนมและแปลงเพศ MadamPam เนี่ยต่อไปนี้จะไม่ให้คำปรึกษา <laughs> กับหลวงเจแล้วนะคะสึกมาก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันนะคะอยู่ในสมณเพศเราต้องสำรวมนะคะ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโทนส้มพส พสย่อมาจากอะไรคะพี่สาวก็ได้น้องสาวก็ได้พยาบาลสาวก็ได้โทนนี้เนี่ยเป็นโทนสีส้มน้ำตาลส้มอิฐเฮ้ยนี่เอาตรงๆนะใส่สบายเฉียงอย่างเงี้ยพอไม่มีผมปุ๊บกลายเป็นพระสงฆ์แต่พอใส่สบายเฉียงอย่างนี้ กูกลายเป็นแม่นาคแล้วไหมล่ะ <laughs> ถ้าชอบโทนนี้ก็ลองแต่งกันดูนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย